โยโยโยสวัสดี นี่นี่นี่วันนี้มันรีวิวอีกอะ ARTLOTSO รีวิวเถื่อนรายการเดิม ซึ่งที่จริงก่อนหน้านี้อยากจะทำอะแต่คือโกคูแม่ง ไอเชี่ยคือทางแมป เอ บี เอ แม่งเขาดันทำ skill ใหม่ ดันทำเฮียอะไรมาใหม่ก็เลยอีหา เชี่ยกูเล่นไม่ได้เลยสัตว์ไอเชี่ยเห็นคนเล่นกันเต็มเซิร์ฟเลยส่วนกูเล่นไม่เป็นคนเดียวไอ้เหี้ยมาวันนี้ก็รีวิวนารูโตะแทนไปก่อนแล้วกันนะนารูโตะร่างเด็กอะ ตัวฟรีอีกตัวหนึ่ง มือใหม่ใครๆก็ชอบ skill แรกลาเซนกันเนี่ย ชาร์จแป๊บหนึ่งก็โป้มสามารถทำลายบล็อก dummy block ได้ด้วยนะ ส่วนเตะต่อยก็เนี่ย เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ท่าที่สองก็จะเป็นแบบต้องเข้าไปใกล้ๆระยะประชิดแล้วก็โป้งคือต้องยืนจ่อๆเท่านั้นนะถ้าไม่ยืนจ่อใช้ไม่ได้ท่าสอง ส่วนท่าสามก็เรียกเงาแยกล่างมาแล้วมันก็จะไปเตะตัวละที ลาเซนกันแล้วก็โอ้เนี่ยท่าแรกก็โดนจังๆก็โอ้โหเนี่ยดูเลือดดิ มามาโชว์ท่าสองอีกที เนี่ย ท่าสองต้องระยะใกล้ เห็นไหมต้องระยะใกล้ Shadow Clone ท่าสามส่วนท่าสี่นี่จะเรียกร่างแยกออกมาแล้วก็ผลักตัวเรากระเด็นไปชนศัตรูอ่ะ เอาเฮียทำไมไม่ชนตัวนี้มาโดนตัวนี้กันเฉยเลย นี่ combo ง่ายๆก็นี่ ฮึบเรียกร่างแยกออกมาพุ่งเข้าไปโป้งแล้วจะชาร์จอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ตามไปโป๊ะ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 อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าพุ่งเข้าไปชาร์จอย่างนั้นบางทีมันอาจจะยังไงศัตรูอาจจะกระทืบเรากลับก่อนก็เลยตอนเราชาร์จนะเป็นงี้ประจำเลยเวลาเล่นเนี่ยมันจะกระทืบเราตอนเราชาร์จไอ้เหี้ย หรือใช้ combo อีกแบบก็ได้แบบเรียกปุ๊บเอาไปก่อนแล้วก็ชาร์จชาร์จแล้วก็ใช้ท่าสี่พุ่งไปเอ้าไอ้เหี้ยใช้ท่าสี่พุ่งไม่ได้หรอโอ้โคตรจังไรเลยแต่ตอนก่อนยังพุ่งได้เลยโอ้ได้เวลาเตะแล้ว แปลงร่าง เคลือบจักระสัตว์หาง ท่าแรกก็ไอ้เฮียลาเซงกันในกรุงโรมคือเฮียอะไรเนี่ย เราก็ทำลาย dummy block ไปเนี่ย อืมบล็อกแตกเจ็บจี๊ดท่าสองก็เป็นเฮียแล้วท่าสองน่าจะข่วนมั้ง เนี่ยท่าสองจะเป็นตบข่วนนะท่าสามก็คำรามใส่เลย เป็นระยะ เอ โอ อี รอบๆนะแต่อาจจะไม่กว้างเท่าไหร่มาดูลาเซงกันในกรุงโรมเลยเฮียชื่อท่าโคตรเฮียเลยอืมใครโดนก็จี๊ดแล้วก็ท่าสองตบท่าสามก็คำราม ส่วนท่าสี่นี่จะยืดแขนแบบ อืม ยืดแขนแบบเหมือนมายางยืดนะแต่แบบยืดไกลเอาเรื่องอยู่ นั่นแหละไกลแหละไปดูที่ท่าสามทำลายบล็อกวะ โอเคไม่ทำลาย โอเคท่าสองทำลายบล็อกแล้วก็ท่าหนึ่งทำลายบล็อกมาตอนเปิด ulti เออใช่เฮีย combo ตอนเปิด ulti กูลืมไปเลยที่จริงมันจะมั่วส่งก็ได้นะเกมเนี้ยแม่งไม่จำเป็นต้องมา combo เฮียอะไรหรอกจะ spam skill ไปเรื่อยๆก็ได้แต่มันจะมีพวกบางประเภทแบบไอ้เฮียเน้น combo ก่อนแบบมันกดแล้วมันเร็วอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแบบงี้มันจะสแปมไปเลยก็ได้มันไม่น่าเกลียดหรอกสแปมอ่ะ มีแต่พวกยึดติดอ่ะ พวกนั้นอ่ะน่าเกลียด ไหนวะ ถ้ายืดไปโป๊ะเราเส้นกันเข้าไปใกล้ๆโป้งโป้งแล้วก็ทำลายอืมขวดก็เก็บไว้ว่าตามโป๊ะเออก็ได้อยู่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสามสอง โอเคไป test จริงให้ดูไอ้เฮียเสียงเครื่องบินผ่านโคตรดังเลยสัตว์จะเข้าไมค์ไปเนี่ยช่างแมงมา test จริงให้ดูเนี่ย อุ้ยเฮียมาโปรดซะด้วย โอ้พวกมึงเลือก map ก็ได้เจ๋งมากพวกเฮียมึงนี้ เฮ้ยสัตว์ตกใจเชี่ยเอ้ยผมมาเปิดตีแล้ว อืมใครเข้ามาโดนแทนกูเนี่ยโอ้ยเฮียอะไรนัวไปหมดเลยเนี่ย อืม เฮียแล้วก็ไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวไอ้เขียวสองตัวเลยนะวะ โอ้ยเฮียอะไรยะดับ อืมมึงจะเฮียอะไรกูนักอิจิโกะคุงโอ้ยเฮียบอกแตก ไอ้เชี่ยทำไมมันจะชอบอยู่เป็นคู่นะเวลาเล่นทีมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแบบออกล่าออกล่าเป็นคู่ แล้วกูอยู่สีแดงใช่ไหมเฮ้ยเหี้ยจะมาหลอยตูดกูอืม เอาแม่งกดไวไปไหนเนี่ยถ้าสอนถ้ากดไวมันจะไม่โดน โทโนโลกิคุงอืมเตะกระเด็นไปเลย จะเข้ามาไม่ได้อืมอืมลื่นปึ๊ดล่วงไปเลย โอ้ไอสัตว์มึงเอาหมดชีวิตมาเนี่ยนะไอพวกจังไรเอ้ย เออขยับสักทีนึง อืมเอ็นจงเอ็นจินเฮียอะไรอย่าหนีอย่าหนีนะอืมอย่าหนีนะ <laughs> เชี่ยขอบใจมึงมากขอบใจหลายๆที่กูชาญติ ว่าคนนี้จะไม่มีวันลืม เฮียเซเบอร์อย่าไปยุ่งกับมัน คอมโบเก่งเฮียเนี่ย อ้าวไฟขึ้นเลยงง แรงมาก ข้าขอคืนให้ ที่แม่งหนีหมดเลย ไอ้สัตว์โดเน็ก มึงเป็นเฮียไอ้เฮียหนีอะไรเฮีย ดีดีกันกันนี่ เออเออสันจิสวยมากไอ้เหี้ยกันเหี้ยอะไรนะก็ไม่รู้ กูไอ้พวกพี่อย่างเงี้ย โทษโดนกี่คุง เอ้าเหี้ยกูลื่น โอ้ยลูฟี่ อืม รีวิวไป part แรกแล้วก็มาตบกูเองเนี่ยนะไอ้ลูฟี่ โทโรกิกลับมาเกิดอีกแล้ว สงสัยน่าจะแค้นโอ้ยแม่งหมัดยังยืดแต่กู เฮ้ย โอ้ยห่าคุยช้าไม่เสร็จเลย Shadow Clone นั่นนั่นมันน่ากลัวมากดูเฮ้ยทีเดียวก็ตายแล้วน่ะ ซองโกคูคือโกหังวะไอ้เหี้ยนี่โกไอ้เหี้ยเลยเนี่ย โอ้ย โอเคเฮียโกคู โอ้โหกระเด็นหมดเลยเฮียลูฟี่ร่างทองไอสัตว์ซุปเปอร์ไซย่านะก็เป็นได้นะ นะก็เป็นได้นะ โอ้ยมันลำกู บุกเป็นเฮียอะไรกันนะเนี่ยแปลงร่าง ไม่ไหวแล้ว ตรงนู้นอะไรกันอะ เฮียโกโจไอสัตว์อืมขี้เสือก เสือกมั่งชอบเสือก อืมอืมไล่ต่อยธรรมดาแม่งไม่ให้หนีหรอกนะ ทำเฮียอะไรยืดกูยืด อืมกูยืดแล้วตะโกนไอ้เฮียวิกหลุดเลย โอ้ยซันจิแม่งใช้บะหมี่แมนแล้ว โอ้ยเฮียบะหมี่แมน อืมอย่าพุ่งเข้ามาไม่งั้นเจ้าจะตาย เอ้ยเฮียแม่งหายตัวอย่างนี้ ไอ้สัตว์ก็นึกว่าหายไปไหนลืมมันหายตัวได้ ไอ้เฮียไอ้เฮียเมื่อกี้กูกันแล้วนะทำไมมันทำไมน่ะ โอ้ยโอ้ยสองตัวหืมงาโอ้ยลูฟี่ไอ้เหี้ย เฮียลูฟี่มันขอชนหมัดไอ้แบบ ชิบหายเหลือสามชีวิตละเฮ้ยเฮียเพิ่งเกิด จังไรหายเลย อืมสัตว์เฮ้ยโดนจังเกน หายแล้วกูตายแน่ยาก้อนไอ้สัตว์ รู้ว่ามึงแค้นนะมึงอย่า อย่า ไอ้เชี่ยโกโจเนี่ยไปไกลๆเด้ไอ้สัตว์หมันไส้มึงไอ้เหี้ยนี่นี่โอ้ย เห็นยังงงกันเฮ้ยลูฟี่ไอ้เชี่ยเนี่ย ซันจิไอ้สัตว์บะหมี่แมนไปก่อนเพื่อนเลยมึงไอ้เหี้ย อิจิโกะนี่ไงวะ ที่ต้องเอาไอ้เชี่ยก่อนเหรอ ช่วยกันลูฟี่ช่วยกัน โอ้ยขี้เสือก ไปเรียบร้อยลูฟี่เอายังไม่ตาย วาย เฮียกูจะวิ่งตกแมปมั้ยเนี่ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์เอ้ยเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วดูเมื่อกี้ที่กูโดนกอนแบงล่างใส่ปะ ไอ้ช่างแม่งเหอะรีวิวกันเท่านี้ไอ้เหี้ยไอ้ชื่อผู้ชนะออกไปดิไอ้เหี้ยขวางจอ มาวันนี้ก็รีวิวเพลงกันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับได้เป็นผู้ชนะเนี่ยฮะไอ้เหี้ยลูฟี่ร่างทอง ไอ้เชี่ยมึงขำหน้าโกโจได้ไงเนี่ยรำคาญว่ะเออก็วันนี้ลากันแค่นี้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นี่ไงโกโจไอ้เหี้ยโกโจซาโตรุ มามาก่อนไปก็ โชว์พลัง เอาไอ้สัตว์ดันพื้นไม่ได้ช่างแม่งอะ